อายตาไลฟ์สดแจงแล้ว หลังโดนพิมรี่พายด่าเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์มาตั้งนานก็ไม่ดังสักที กลายเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลที่ถกสนั่นจนพาแฮชแท็กพิมรี่พายติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์เนื่องจากแม่ค้าสาวคนดังพิมรี่พายออกมาฉะอายตาบิวตี้บล็อกเกอร์สาวรายหนึ่งที่มีผู้ติดตามกว่าหนึ่งล้านบัญชีกลางไลฟ์สดเหตุเกิดจากการรีวิวแป้งตัวดังว่ามีเนื้อค่อนข้างหนาและมีความทึบซึ่งพิมรี่พายบอกว่าอายตาต้องพูดชื่อเพราะว่ามีคนโทรมาหาว่าอายตารีวิวแป้งด่าก่อนค่อยชมไม่งั้นจะดูปลอมดูจ้างโง่เนอะเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเป็นสิบปีก็ไม่ดังสักทีคืออย่างนี้เอาพับกดกดแป้งแล้วก็พูดว่าอุ๊ยหนาลูกกูหกขวบยังทำเป็นเลยเอาแปรงปัดออกอยากได้หนาก็เอาพับกดอยากได้บางก็เอาแปรงปัดแค่นั้นเองเรื่องมันมีแค่นั้นเองแป้งของดีๆต้องได้ด่าสักนิดถึงจะมีคนดูคือกูไม่ได้ดูก่อนหรอกนะแต่เพื่อนบอกว่าเขาด่าก่อนค่อยชมพร้อมกล่าวย้ำอีกครั้งว่าเป็นเรื่องปกติของยูทูบเบอร์ต้องด่าก่อนเดี๋ยวจะไม่มีคนดูเขาต่อจะไม่มีคนชมคลิปจนจบนอกจากนี้ก่อนออกมารีวิวแป้งดังกล่าวสาวไอตาได้รับแป้งแตกละเอียดยิบจากการขนส่งอีกด้วยทำให้ชาวเน็ตออกมาตอบกลับพิมรี่พายว่าควรขอโทษไอตาเรื่องแป้งแตกมากกว่าการด่าไอตาเรื่องการรีวิวตามการใช้งานจริงประเด็นคือพรพไม่ได้ดูคลิปไอตาเลยด้วยซ้ำแต่เพื่อนไลน์มาบอกว่าเขาด่าแล้วค่อยชมยังมีหน้าไปด่าเขาอีกทั้งๆที่ตัวเองไม่รู้เนื้อหาในคลิปเลยด้วยซ้ำที่ตัวเองส่งแป้งแตกละเอียดไปให้ไอตาไม่เห็นพูดถึงเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอาชีพแม่ค้านี่คือติสินค้าไม่ได้เลยเหรอคะสินค้ามาแบบเสียหายแทนที่จะขอโทษลูกค้าแต่กลับมาวีนกลับลากเขามาแขวนในไลฟ์สดไปอีกซึ่งล่าสุดทางด้านของไอตาก็ออกมาชี้แจงว่าไม่โกรธที่ว่าดังหรือไม่ดังแต่รู้สึกมันผิดประเด็นเพราะตนเองพูดในส่วนของการรีวิวแป้งมันไม่เกี่ยวว่าดังหรือไม่ดังไม่ดังตนไม่มีสิทธิ์รีวิวของหรอส่วนเรื่องของการใช้แปรงแต่งหน้าตนก็รู้ว่ามันควรใช้แปรงแต่งหน้ากับอะไรขึ้นอยู่กับบริบทมากกว่ารีวิวแบบคนทั่วไปที่ซื้อแป้งมีพับแถมในตลับก็อยากลองใช้บางคนก็อาจจะมีแปรงบางคนก็อาจจะไม่มีและการใช้แปรงจะบางเบากว่าการใช้พับอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ